ให้โคดิจิวะสวัสดีครับ วันนี้ผมกับแอดมิน Hokuto สายเกลือนะครับ ประจำกรุ๊ปโตโฮบันโดลิน วันนี้เรามาอยู่กับเกมมา Touhou LostWord เซิร์ฟอาร์โกบอลนะครับ เนื่องจากว่ามีตู้ใหม่ที่เป็นตู้คานาโกะกับซูวาโกะมา แล้วเราก็มีพวกใน Discord อยู่นะ เดี๋ยวพวกคุณไม่ได้ยินเสียงของมันหรอก เอาก็กูจะเล่นนะ โอเค เราจะมาเปิดตู้ คณะสุวะสัก100 เม็ดแล้วกันนะสัก2มันติ ไปเลย ฟ้าบ ปัง ไม่ได้โหลด โหลดแป๊บเดียวอย่างนี้น่าจะเกลือแล้วล่ะ หรือเปล่าวะ โอ้ยเหี้ยเกลือ อุตส่าห์เราดูแอนิเมชันการันตีตัวใหม่ตั้งนาน โอเค แล้วอีกมันตีสุดท้ายแล้ว ขอให้ได้ ขอให้โดน โอเค เกลือ จบแล้วครับ ไปก่อนนับไซโยนาราบาย จบแล้วเหี้ย100เพชรกู
มารอบนี้ตู้ผัก ซิตาเซลซิตาเป็น ซาคุยะใหม่นะฮะเป็น ซาคุยะกันดั้ม Age FX นะฮะ test สักหน่อยไม่ได้หวังว่าจะได้ตัวใหม่เลยแล้วโอเคเกลือ ว้าวว้าว โอเคจบเลย จบเลย